ตอนนี้อยู่วัดหนองผักชีนะครับผม วัดราษฎร์นิยมธรรม เรามาดูนะครับ นี่ข้างในหลวงพ่อดำนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ พอสมควรครับ นี่ฝาผนังนะครับ งดงามไหมครับ สวยงามไหมครับ ดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆ ตอนนี้นี่คือองค์หลวงพ่อดำนะครับ นี่ครับ พระเก่าแก่ที่บ้านเรานะครับวัดหนองผักชีนะครับ พระเก่าแก่เลยครับ นี่คือบริเวณรอบวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นี้ของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นี่ต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนนี้มีมานานนะครับตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะครับ อันนี้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ